สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะแบ่งปัน3ข้อจาก ความปลอดภัยของปรัชญาจากนักปรัชญาโบวิเทียสนะครับ ในข้อนี้ใน3ข้อนี้เหมาะก็เป็นเต็มไปด้วยความจริงนะครับ และแน่นอนว่ามันจะ นำเราไปที่ความสุขนะครับ และข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่มีความจริงมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นผมจะเริ่มแบ่งปันจากข้อแรกจากความปลอบใจของปรัชญานะครับ จากโบวิเทียสข้อแรกคือยาที่จะนำมาใช้ในอนาคตนั้นจริงๆแล้วเป็นยาที่มีรสขมเมื่อรับประทานเข้าไป แต่เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วกลับมีรสหวาน ก็แน่นอนว่าเรามีประสบการณ์ที่เราจะไม่เลือกตนเองนะครับ แต่ว่าเราเข้าไปแล้วเพราะว่าชีวิตต้องการให้เราไป ฉะนั้นหลังเราเข้าไปแล้วก็เราต้องอดทนความท้าทายที่ยากมากเลย และสิ่งที่เราเชื่อว่าทนไม่ได้ แต่เมื่อเราอดทนจนถึง ภายหลัง ประสบการณ์แน่นอนว่าเราเข้มแข็งขึ้น เรามีจิตใจที่แข็งแรงขึ้น และเติบโตใน สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับ เหมือนเช่น ยุติธรรม ความซื่อสัตย์ และ พึ่งพาตนเองนะครับ ผมได้คิดถึงเรื่องของเฮอร์คิวลิสนะครับเฮอร์คิวลิสได้มีการเลือก2อย่างนะครับ ในทางแรกเขาสามารถเลือกชีวิตที่ง่ายๆ และจะไม่มีความจะไม่มีชื่อเสียงหรืออะไรแบบนั้นนะครับ และเขาจะตายเมื่อมีอายุสูงนะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกทางที่2นะครับ เขาจะมีชีวิตที่ยากลำบากมากเลย แต่ว่าเขาจะมีเกียรติยศและจะมีชื่อเสียง แต่ว่าเขาเลือกทำตามสิ่งที่ยากกว่า เพราะว่า เป็นเหมือนเราเอง ถ้าเราจะไม่ทนสิ่งที่ยากแน่นอนว่าเราจะมีจิตใจและร่างกายอ่อนแอนะครับ เราสามารถพึ่งพาตนเองไม่ได้ และคนอื่นๆไม่ได้พึ่งพาในเราด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคนที่คนอื่นๆสามารถพึ่งพาเรา ถ้าเราสนใจเป็นคนที่สามารถสนับสนุนคนอื่นๆ เราต้องมีเป็นคนที่มีความแข็งแรงนะครับ และเรามีความแข็งแรงไม่ได้ถ้าเราไม่ทนความท้าทายนะครับ ข้อที่2คือเพื่อนที่ความสำเร็จนำมาให้คุณกลับกลายเป็นศัตรูในยาม ที่โชคร้ายครับ ก็ผมเสียใจได้มีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ผมเคยมีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทประมาณ 20 ปีนะครับ และเราได้เจอในโบสถ์นะครับ เมื่อเราเป็นวัยชนนะครับ เมื่อเราอยู่ในโบสถ์เขายังอยู่ในโบสถ์นะครับ ยังเป็น ผู้ ศรัทธานะครับ แต่สำหรับผมเองผมเปลี่ยนแง่ของผมต่อสถานะนะครับ และผมตัดสินว่าผมจะไม่ทำตาม สถานะนั้นต่อไป เมื่อผมบอกเพื่อนเพื่อนสนิท20 กว่าปีนะครับ เขาบอกว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทต่อไปเราไม่ได้เป็นเพื่อนรู้จักกัน อย่าคุยกับผมต่อไปเลยและจริงๆแล้วมันเป็น5 ปีแล้วและเขาเป็นผู้ซื่อสัตย์จริงๆเพราะว่าเขาไม่ได้ พูดคุยกับผมเลย เราเคยอยู่ในห้องเดียวกันหลายครั้งนะครับแต่ว่า แล้วแต่ผมจะไปและคุยกับเขาเขาจะไม่ตอบเลยเขา เพราะเขาตัดสินว่าเพราะว่า ผมเปลี่ยนและชีวิตของผมเปลี่ยนไปเขาจะไม่อยู่ในชีวิตของผมต่อไปนะครับ ก็นั่นเป็นเหตุมันเป็นผลของ เพื่อนที่ไม่จริงนะครับ แต่ว่าเหมือนเราได้พูดถึงในข้อแรกเมื่อเราทนความท้าทายที่ยากเหมือนเราหลบเพื่อนที่เราเชื่อว่าเป็นเพื่อนจริงๆ ก็มันแค่เปิดโอกาสมีเพื่อนจริงๆที่เราอาจจะไม่รู้เป็นเพื่อนจริงคืออะไร ถ้าผมไม่ทนความท้าทายนั้นนะครับ ฉะนั้น มันเป็นสำคัญสำหรับเราด้วยนะครับถ้าเรา จะเป็นคน ที่มีเพื่อนจริงๆก็จะเป็นเพื่อนจริงๆจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีและง่าย เหมือนอยู่กับที่ยากลำบากนะครับ ข้อที่3คือ ความสุขที่แท้จริงและสมบูรณ์คือสิ่งที่ทำให้บุคคลสามารถพึ่งตนเองได้ แข็งแรงสมควรแก่การเคารพมีเกียรติและเบิกบานใจก็แน่นอนว่าใน3ข้อนี้เป็นข้อที่สามารถสรุป ฐาน3ข้อนะครับเพราะว่ามันได้พูดถึงความสุขที่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากในที่สุดโลกนะครับ ถ้าเราอยากความสุขที่แท้จริงและสมบูรณ์ก็เราต้องเป็น คนที่พึ่งพาตนเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ทำถ้าเราไม่ทนความท้าทายหรือสิ่งยากลำบากนะครับถ้าเรามีจิตใจที่อ่อนแอหรือร่างกายที่อ่อนแอก็สามารถพึ่งพาตนเองไม่ได้ เหมือนกันถ้าเรา ไม่ได้ทนสิ่งที่ยากหรือเราแค่มีชีวิตที่ง่ายๆเราไม่สมควรแก่ความเคารพนะครับ เพราะว่าคนที่สมควรได้รับความเคารพนะครับเป็นคนที่ได้ทนสิ่งที่ยากหรือเป็นคนที่ได้เป็นตัวอย่างของคุณธรรมนะครับ ความยุติธรรมหรือสิ่งแบบนั้นนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราจะเป็นคนที่สนใจในความสุขที่แท้จริงและสมบูรณ์เราต้องทำตาม3ข้อนี้จาก การปลอบใจของปรัชญาจาก นักปรัชญา โบเอเทียสนะครับ ถ้าเราจะทำตาม3ข้อนี้เรารู้ว่าก็ความท้าทายและสิ่งยากลำบากเป็นวิธีอย่างเดียวที่เราสามารถเข้มแข็งขึ้นทางจิตใจและร่างกายเพราะแน่นอนว่าเราจะเลือกเหมือนเฮอร์คิวลีสเราจะเลือกทางที่ ยากแต่ว่าเมื่อเราเลือกทางนั้นเราจะเป็นคนสมควรได้รับความเคารพนะครับและเป็นคนที่คนอื่นสามารถ พึ่งพาเรานะครับผมสนใจได้ยินว่าคุณคิดอะไรอยู่ด้านล่างในคอมเมนต์นะครับกดไลค์และ subscribe และอีกไม่นานเราจะเจออีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ